สวัสดีค่ะ น้องรดาค่ะ เป็นเด็กทุน Finale รุ่น Junior ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมย์นะคะ เป็นเด็กทุน Finale รุ่น Junior ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาชมการถ่าย photoshoot ใน Finale Academy นั่นเองค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูชื่อลีอา อายุ สิบ ปี เรียนรุ่น Junior ค่ะ
อยากทราบว่าชอบวิชาอะไรที่สุดคะ
ชอบทุกวิชาเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาเรียนที่ Finale Academy คะ
เพราะว่าหนูอยากเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟังฟังค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ เรียนอยู่ Finale รุ่น Junior ค่ะ
ทำไมถึงอยากมาเรียนที่ Finale คะ
เพราะว่าที่นี่มีหลายวิชาทั้งเต้น acting แล้วก็ร้องเพลงค่ะ
แล้วมีแบบไอดอลในวงการไหมคะ
มีค่ะ ลิซ่า Blackpink ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามารับชมการถ่าย photoshoot กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เอ่อแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปูนปั้นนะคะ อายุ สิบ ขวบค่ะ เป็นนักเรียนทุนค่ะ อยู่คลาส Junior ค่ะ
เอ่อปูนปั้นชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบทุกวิชาค่ะ
แล้วมีวิชาอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
วิชา acting ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำให้ photoshoot แบบสนุกสนานแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจ Facebook Finale Academy และช่องทางอื่นๆ เช่น
Instagram at finale underscore academy ค่ะ
แล้วก็
TikTok at finale underscore academy ค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย